สิบสอง ขั้นสู่การเห็นสัจธรรม แม่จอยขอชวนทุกคนพิสูจน์ว่าทำได้จริงๆค่ะ มีข้อแม้นะคะว่าถ้าอยากเห็นสัจธรรมในชีวิต ต้องเริ่มต้นจากเหตุไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆ พระพุทธเจ้าทรงวางทางไว้ สิบสอง ขั้น ให้เริ่มจากการมีศรัทธาแล้วเข้าไปหาผู้รู้ นั่งใกล้ ฟังธรรมด้วยใจเปิด จำไว้ พิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา จนธรรมเริ่มสว่างขึ้นจากข้างใน จะเกิดฉันทะ มีความเพียร ตั้งใจพิจารณาตามความเป็นจริง และดำเนินชีวิตตามธรรมอย่างมั่นคง ใครเวียนทำแบบนี้เรื่อยๆ ธรรมจะค่อยๆเผยให้เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และเห็นทางพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพราะใครบอก แต่เพราะใจเรารู้จริง นี่แหละ ทางสู่การเห็นสัจธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แม่จอยก็ขอให้ทุกคนมีตนและธรรมะเป็นที่พึ่งนะคะ